กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Shiny Gold Sigma Version อีกแล้วนั่นเองนะ ผมบอกเลยว่า EP นี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไป ไม่เชิงว่าพาไปหรอก คือความจริงแล้วผมเนี่ยวิ่งเล่นทั่วเมืองแล้ว <laughs> ก็คือแล้วก็ไปเจอพอดีเว้ย มันคือ ตรงนี้ นี่ มันคือตรงนี้เว้ย นี่มันคือไอ้ถ้ำตรงเนี้ย เนี่ย ถ้ำขวามือเนี่ยมันเปิดให้แล้วเนี่ย ทำภารกิจไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เปิดให้เองนั่นแหละ โอเค พอเราเข้าไปปุ๊บ เนี่ย มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย ไม่เชิงว่าผู้ชายอะผู้เฒ่าดีกว่า คน เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เว้ย จากนั้นเนี่ย พอเราคุยกับเขาเสร็จเนี่ย เดี๋ยว what the fuck พอเราคุยกับเขาเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ผมขอใช้อันนี้ก่อน Max Repel พอเราคุยกับเขาแป๊บหนึ่งปุ๊บ เขาจะพาเราไปจับ ไอ้นี่เว้ย มันคือ อีวาคคริสตัลนั่นเองนะ แต่ว่าผมจับได้แล้วนะ อีวาคคริสตัลผมจับได้ตั้งนานแล้ว ผมวิ่งเล่นโง่ๆทั้งวันนะ <laughs> ทำให้ผมจับได้นะ ง่ายๆ ประมาณเวล50นะ อีวาคริสตัล เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดู อ๋อ เดี๋ยวกูเข้ายิมทำไมเนี่ย นี่ อีวาคริสตัล อยู่ไหนว่า อีวาคริสตัล เนี่ย อีวาคริสตัลครับ เนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย อีวาคริสตัล ตัวนี้เลย นั่นเองนะ แน่นอนว่า พอได้อีวาคริสตัลมาก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร จากนั้นเนี่ย เราก็จะไปตี สี่ ไม่เชิงว่าสี่ดิ มันคืออดีตเว้ย อดีตสี่จตุรเทพ นะ คนแรกเนี่ยก็เป็นคันนะนะ โอเค มาดู เดี๋ยวผมจะพาไปหาคันนะนะ ผมเนี่ย <laughs> วิ่งเล่นทั้งวันทั้งคืนนะจนมาเจอนะ แน่นอนว่ามันอยู่ตรงข้างๆฟิเซอร์เลย นี่ผมจะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะ นี่มันอยู่บนนี้เว้ยคันนะอยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยพอเข้าไปปุ๊บ นี่เราจะเจอกับคันนะนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมตีไปแล้วนะ เลเวลก็ประมาณ 90 อะ เอ้าตีได้อีกว่ะ ตีได้อีกว่ะคุณผู้ชม ตีได้อีกก็ตีดิ เนี่ย 92 นะ เลเวลโหดมาก ดูท่าก็โหดด้วย ดูความโหดของมัน บอกเลยว่าสู้ยากอยู่นะ แน่นอนว่าธาตุไฟมาดิ นี่ไงไฟบาสไป โอ้โห ขนาดธาตุไฟยังลดนิดเดียว What What บอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างเก่งนะ เลเวลมึงเกินอ่ะ บางทีอ่ะ กูก็ตีแทบไม่ลดอ่ะ ดูดิ ตีแทบไม่ลดอ่ะ Earthquake ดูดิ เกินอ่ะ บางทีอ่ะ ไฟ Full Restore ไปแล้ว มันเล่นผมแล้วไง เอาดี เอาดี Fire Blast ไม่ได้ว่ะ เจออโรราบีมเข้าไป เกือบตาย เกือบตาย ไอ้เหี้ย มิวทูออกมา แหมต้องให้เอาจริง จอเดไปดิ ไม่ตายด้วย เฮ้ย มา ตัวที่2เวล86ครับ เยอะไหมล่ะ เยอะไหมล่ะ เรื่องเยอะไม่ใช่ปัญหา ปัญหาจะทำยังไงที่ให้เราชนะ นี่ เกือบตาย โอเค Max Potion ต้องใช้ max อะช่วงนี้ต้อง max แล้วอะ <laughs> Hyper เอาไม่ค่อยอยู่ มีท่าพลังจิตด้วยเหรอ แต่ว่าผมพลังจิตครับ มึงจะตีกูเข้าได้ไง ก็กูพลังจิตอะ เก็บไป2โอเค บาบาร่าเหรอ พลังจิต เวล89เยอะนะ ติดสลิปว่ะ โอเค เปลี่ยนตัวดิ มา นิมเฟีย ออกมาเก็บเวลสิ เฮ้ย เดี๋ยวมึงเกือบตาย ออกมาเก็บเวลอะไรเนี่ย เกือบตาย เดี๋ยวครับคุณผู้ชม <laughs> มือโหดเกินว่ะ ดูดิ ดู มันโหดมาก ผมไม่อยากโม้เลย มันโหดจริงๆ ดูดิไอพันใส่ผมละ ติดแข็งอีก โอ้โห มึงจะเป๊ะกันไปไหม ฮะ เออตายอีกกู ไอพัน Earthquake ตัวพลังจิตอีก ตายไม่ดีหนุ่ม เวล77ครับ <laughs> ได้ท่าใหม่มาว่ะ เฮ้ย Scarlet Fire 100เดี๋ยว 100เองเหรอ100เองเหรอ ไอ้หนุ่ม100เองเหรอ แมว โอเค ลาปาส ลาปาส Max Potion อู้ Surf ใส่ผมว่ะ เกือบตาย Fire Blast ไป ลาพาสเวล91เหรอ อู้หู อู้หู เล่นผมแล้วไง ลาพาสเล่นผมแล้วไง โอเค ผมจำได้ว่าลาพาสมันมีท่าสุดโหดคือทำให้ตัวเองตายนั่นเองนะ พลังจิต เห็นไหมมันเปลี่ยนตัวไปแล้ว มันกลัวมันตายไง แต่ว่า เมื่อเอาตัวใหม่มา กูก็ได้เลเวลฟรีด้วย ดีดี เห็นไหม มันมาแล้ว มันกลับมาแล้ว นี่ไง ไม่ตาย หิวอีก เห็นไหม มันใช้ท่านี้อีกแล้ว ท่า3 turn เนี่ย Full Restore ไม่มีปัญหา เราน่าจะไหวอยู่ โอ้โห แทบไม่ลดเลย โอเค โอ้โห ฮิวพอดีเป๊ะ รู้เยอะไอเวน เนี่ยว่ามันเปลี่ยนไปอีกแล้ว ถ้ามันครบอีก1 turn ว่ามันจะตายเว้ย <laughs> แต่มันก็เลยเปลี่ยนตลอด นี่ แล้วคนที่ตายเป็นกู นี่ไง ชิบหาย Earthquake ไป Hydro Pump เหรอ Earthquake ไป Poison Fang Earthquake ไป ตายไปดิ ไม่ตาย แม่งเพิ่มเลือดแน่ๆ Earthquake ไป Max Potion อีก เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยจะจัดบอกเลย Earthquake ไปอีก Earthquake ไปอีก Earthquake ไปอีก โอ้ มันฮิวอีก ติด critical ว่ะ รอบนี้ติด critical ว่ะ Earthquake ไปอีก เอาดิ มึงก็เกือบตายอ่ะ เอาดิ มึงจะฮิวได้ถึงไหนวะ กูอยากรู้จริงๆ Earthquake ไปดิ กูอยากรู้จริงๆ มึงจะฮิวไปถึงไหน ตัวสุดท้ายลาปัส มึงกลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วเหรอหนู มันใช้ท่าเดิมอีกแล้ว โอเค มึงใช้ท่าเดิมใช่ไหม เดี๋ยวกูอัญเชิญลูกทีมกูก่อน โอเค อ่ะ รอ3 turn เอาดิ กูยิวสวนเนี่ย เอาดิ รอ3 turn ไป อ่ะ เอาดิ เรียบร้อยครับ <laughs> ไอ้หนู กูเจอมึงมาแล้วรอบนึง มึงคิดว่ากูไม่รู้หรอ มึงเป็นอะไร มึงใช้ท่ายังไงอ่ะ โอเค เราก็ชนะแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า Escape Rope อยู่ไหนวะ โอเค โอเค เงินผมตันแล้วนะคุณผู้ชม เงินแบบตันเยอะมาก ตอนนี้ 999999 แล้วตันยังไม่รู้จะตันยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราหาซื้ออะไรก่อนดีกว่า นะ ก่อนที่เราจะไปบวกกับอีก อดีตจตุรเทพ ซื้อไป Max Potion ซื้อไป Max Potion เหมือนเราจะได้ใช้รัวๆนะ ซื้อไป Full Restore โอเค เท่านี้พอ เท่านี้ก็เยอะพอละอ่ะ มาตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้ เห็นป่ะ คุณจะเจอกับ อดีต4จตุรเทพนั่นเองนะ ที่ชื่อว่า คิคุโกะครับ แน่นอนว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญธาตุผีนั่นเองนะ ที่แข็งแกร่งเลยแหละ คนนี้เนี่ยสามารถควบคุมโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะ บอกเลยว่าโคตรโกงแล้วแม่งมีเมกาด้วย บอกเลยว่าผมยังไม่เคยเจอนะคนเนี้ย โอ้โหมีท่าพิษด้วย ติดเลยเหรอ รอบแรกก็ติดเลยเหรอพิษอะ ฟูฮิวอยู่ไหนวะ ฟูฮิว ฟูฮิว โอเค ติดเลยเหรอ สองรอบเลยเหรอ เกินไป เอา Earthquake ไป ตายไป เอากูตาย What แลกกันเหรอ โถ่เอ็งเก้าอ่ะ ถ้า normal น่าจะ ไม่สามารถทำเวล93มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยกลัวกูไม่แพ้เลยไง โอ้โห ฝ่ายบัส ติดอีกแล้ว ติดสองรอบเลย ไอ้สัตว์ แล้วเวลากูใช้นะไม่ถึงติดอย่างนี้วะ มาฝ่ายบาส อีกที ทันเดอร์ว่ะ เกือบตาย เอาสิ ก็มาสิ 5,000 EXP กันไปเลยทีเดียว เอาแบบคุ้มๆเลย โอเค เดี๋ยวเราฮิวกันหน่อย <coughs> Supersonic โอเค Fire Blast โอ้โห กูโดนพิษอีกปะเนี่ย ไม่โดนเว้ย เอาดิ Fire Blast อีกที ล่วงไป มา อีก 5,000 EXP รอบนี้เป็น อาร์บ็อก คิคุโกะเนี่ยแม่งมันสามารถเปลี่ยนอันนี้ได้ด้วยเว้ย เปลี่ยนหน้าของ อาร์บ็อก อะ ยิ่ง อาร์บ็อก เปลี่ยนหน้าเนี่ย มันจะมีความสามารถเปลี่ยนด้วยนะ เนี่ย หน้าที่มันเป็นรูปยิ้มน่ะ นั่นแหละ อันนั้นแหละ บอกเลยว่า อาร์บ็อก เปลี่ยนหน้าแล้วเก่งขึ้นด้วยนะ แต่ว่าวิธีแก้ของ อาร์บ็อก ก็ง่ายๆนะ ไอ้สัส แม่งเอาสีมาทารูปตรงรูปยิ้มนะ ไอ้เหี้ย จบเลย อาร์บ็อก กูที่ว่าเก่ง กลายเป็นร่างปกติเลย โอเค เกือบตาย เกือบตาย เกือบตายพิษ เอากูกดผิด Max Potion แรงโคตรๆเลยว่ะ ฟูฮิว มันอัดท่าพิษให้ผมอย่างเดียวเลยว่ะ นี่ไง กูก็อัดท่าไฟให้มึงอย่างเดียวเหมือนกัน เหลืออีก2ใช่ไหม อ่ะ Hyper Potion เหลือตั้งเยอะใช้ไปก่อน อ่ะ อัดท่าไฟให้อย่างเดียว เวล90ไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นคือจะทำไงให้มันตายต่างหาก เอ้า ใช้ผิดท่า ท่า normal มันไม่มีผลต่อธาตุผี คือถ้าใช้ท่า normal เนี่ยไม่มีประโยชน์เลย โอ้ย ธาตุดินก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันว่ะ แม่งแทบไม่ลดเลย อ่ะ Hyper Potion Shadow Ball ต่อว่ะ ไฟ ถ้าหากิน จั่ว ไม่ตายด้วย โอ้ เราคงต้องเปลี่ยนตัวแล้วว่ะ โอเค ออกมา ตัวหากินอีกตัว <laughs> มึงมา เอากดผิด กูใช้ท่า normal ไปทำไม โอ้มาถึงก็โดนเลยแหละ เดี๋ยวนะ พลังจิตนี่ ไอสัตว์แพ้ทางไม่ใช่เหรอวะ เอ้ย เอามาทำไม โอ้โห พลังจิตมันแพ้ทางผีนะ โอ้โห มึงก็เกินไปว่ะ บางทีมันก็เกินไป บางทีมันก็เกินไปฮะ ตายเลย โอ้ my god เอาไงดีวะเนี่ย ไม่ตายด้วย ซวยแล้วไง เหลือตัวเดียว <laughs> มันฮิวมาอีกแล้ว เวล91ใช่ไหม เซิร์ฟไป เซิร์ฟไป จบกันไป ตัวปิดงานกูเลยเนี่ย เซิร์ฟไป ไนท์เชดว่ะ โอ้ มีฮิว มีฮิวว่ะ หมอนี่มีฮิว แล้วไง เซิร์ฟไปดิ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็สามารถเอาชนะคิคุโกะได้แล้วนั่นเองนะ สำหรับ เดี๋ยว ขอลองไปด้านนู้นดิ ด้านบนนี่มันมีอะไร อ๋อ นี่กูมาทำอะไรเนี่ย แซนสแลช อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แค่ตรงปั๊มเวลนั่นเองนะ แถมได้เงินด้วย <laughs> ของก็ดี โอเค ไปกลับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็แค่นี้ดีกว่านะ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก็รอรับชมได้เลยนะครับผม ปิดคลิปครับ